กูแชร์หรือยัง มาเช็คอันนี้ให้บอสหน่อยเนี่ย บอก พร้อมไหมคะสวัสดี หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย คนดู สวัสดี หนึ่งหมื่นสี่พัน คนดูค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดีนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วางวางตรงนี้ เออเน็ตออกเออ สวัสดี หนึ่งหมื่นห้าพัน คนดูค่ะ เราจะไปที่รัฐบาลไทยตัวเน้นตัวสุดท้ายแล้วค่ะ เขียนเลยแล้วกัน ขอขอขอนี่หน่อยได้ไหม เนี่ย ใครไม่พร้อมไม่รู้ฉันพร้อมแล้วค่ะ ใครไม่พร้อมไม่รู้ฉันพร้อมแล้วสวัสดี หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นหกพัน คนดู สวัสดี หนึ่งหมื่นหกพัน คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย อ่ะ ขอปากกาแดง สีแดง สวัสดี หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะลูกค้าวันนี้ใครรอ F ของใครอยากเข้ากลุ่มรอในไลฟ์นี้เลย ใครรอ ซี เอฟ ของใครอยากเข้ากลุ่มรอในไลฟ์นี้เลยค่ะ ขอประกาศเรื่องเลขธูปปู่นะคะเลขธูปปู่ถ้าไม่ได้ไลฟ์สดแจกแปลว่าลงในกลุ่มให้เหมือนเดิมถ้าไม่ได้ไลฟ์สดแจกก็จะลงในกลุ่มให้แน่นอนเหมือนเดิมจุดธูปปู่เหมือนเดิมลงในกลุ่มแน่นอนแต่ไลฟ์สดนั้นจะได้ไลฟ์หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าหนึ่งจะติดซ้อมรำด้วยนะคะติดซ้อมรำด้วย ขออนุญาตแจ้งเลยนะสวัสดีนะคะสวัสดี หนึ่งหมื่น เก้าพันเจ็ดร้อย คนดูอามเช็คแชร์ให้บอสค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สองหมื่น คนเข้ามาแล้วช่วยหนึ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเข้ามาแล้วช่วยหนึ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะวันนี้ต้องพร้อมแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้วันที่สิบสองแล้ว สิบสาม สิบสี่ สิบห้าและสิบหก สี่วันเราจะรวยแล้วเอามาให้นะ สี่พันสี่ร้อย แชร์ลูกค้าขาเข้ามาแล้วช่วยกันกดแชร์ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กรี๊ดมากค่ะฮานอยปกติค่ะแตกตัวเจาะห้าศูนย์ แตกตัวเจาะห้าศูนย์ค่ะ แตกตัวเจาะห้าศูนย์ค่ะ ฮานอยปกตินะคะแตกตัวเจาะห้าศูนย์ หนึ่งจะเน้นรอบปกตินะคะ แอบตื่นเต้นนิดนึง อาม โทรเช็คหน่อยว่าของอยู่ไหน ถามเขาว่าต้องเช็คไง สวัสดีสองหมื่นหนึ่งพัน อ้าวคนดูรถ ไม่เป็นไรลดก็ลดไปเราก็ให้แนวทางเหมือนเดิม เราก็จะไม่สนใจเธออยู่แล้วเธอจะลดเธอจะขึ้นเรื่องของเธอเลย เราบอกแคร์ เราบอกแคร์ คนดูลดไปเลยค่ะลงไปเลยค่ะออกไปเลยค่ะเรื่องของคุณเราไม่แคร์ เรามีสมาชิกอยู่ในกลุ่ม V เราเราลงให้กลุ่ม V เราได้เราไม่ซีเรียส คนสี่แสนคนรอแนวทางจากเราอยู่เราไม่ซีเรียสหน้าไลฟ์อยากดูก็ดูไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูไม่ว่ากัน นะคะสิทธิส่วนบุคคล อ่ะเริ่มเลยแล้วกันนะคะวันนี้จะเป็นวันที่ได้ไลฟ์แบบแบบยาวแบบอาจจะแบบมาราธอนนิดนึงไม่ต้องตกใจนะคะก็คือคิดถึงนั่นเองคิดถึงก็คือคิดถึงคิดถึงมากๆนะคะคือ ไลฟ์แต่ว่าแบบสั้นๆตลอดรอบนี้เราก็จะได้ไลฟ์แบบยาวๆได้คุยกันได้เมาท์มอยร้อยแปดเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนู้นนะคะ แล้วก็จะคุยถึงเรื่องเลขดังนะคะซึ่งตอนนี้หนึ่งเห็นเลขดังเลขหนึ่งดังแบบดังเปรี้ยงดังแบบดังมากดังแบบดังมาก ที่สุดเรียกได้ว่าลอตเตอรี่หมดทุกแผง
ไม่รู้ว่ามือใคร
ลอตเตอรี่หมดทุกแผงค่ะ
ต้องทำไม
เลขเนี้ย ลอตเตอรี่หมดทุกแผง แต่เมื่ออะไรก็ตามเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยคุยกันอะ สวัสดี สองหมื่นสามพันเก้าร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เราจะไปที่รัฐบาลไทยตัวเน้นตัวสุดท้ายใครเห็นตัวเน้นตัวสุดท้ายแล้วกรุณาอย่าร้องกรีดนะอย่าเอามือทาบอกแล้วบอกว่าฉันร้องกรีดเลยเพราะว่าหนึ่งได้เลขนี้มาจากอาจารย์ด้วยนะคะแล้วก็ อ่ะได้มาจากอาจารย์ด้วยแล้วก็ได้มาจาก สิ่งที่หนึ่งนับถือด้วยนะคะ ก็เลยได้มาเป็นตัวนี้นะคะตัวเน้นตัวสุดท้ายนะคะที่ทุกคนเฝ้ารอคอยว่าเอ๋มันคือตัวไหนหนอมันคือตัวไหนหนอนะคะเราก็ นะคะลูกค้าฟังให้ดีนะสำหรับคนที่ได้ยินข่าวแล้วรู้สึกว่าฉันเสียใจจังเลยทำไมทำไมทำไมฟังนะคะสมมุติว่าวันที่สิบห้าหนึ่งไม่ได้ทำการไลฟ์สดนะคะแจกแนวทางหนึ่งก็จะจุดธูปปู่และลงให้ในกลุ่ม วี ไอ พี เหมือนเดิมกลุ่ม วี ไอ พี อยู่กันแล้ว ได้แนวทางแน่นอนวันที่สิบห้าตั้งแต่เวลาสองทุ่มเป็นต้นไปนั่งจ้องโทรศัพท์เอาไว้ให้ดีนะคะว่าเลขธูปมาเมื่อไหร่สวัสดีค่ะปุยนุ่นนั่งรอให้ดีว่าเลขธูปมาเมื่อไหร่ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตนะ มันก็แบบอาจจะแบบมืดๆหน่อยนะคะเห็นยังไม่ค่อยชัดปะไปหยิบให้เมียหน่อยค่ะลังนี้ ค่ะ ก็อ่ะ ไม่อยากจะพูดเยอะเลยนะคะ ว่า ใช้ดีมากค่ะปุยนุ่น สมกี้ สั่งมาเหมือนสั่งมาขายนะคะเพราะสั่งมาเยอะมากใช้ไปหลายชุดมากแล้วก็สั่งมาตุนตุนตุนเอาไว้เพราะเป็นคนแบบ ไม่มีเวลาได้สั่งของตลอดสั่งบางทีก็ไม่ได้ตอบแชทสั่งเขาเสร็จแล้วก็ไม่ได้ตอบก็มีเยอะแยะมากมายผัวต้องไล่ตามโอนให้นะคะเพราะว่าลืมค่ะลืมแชทเยอะมากค่ะวันวันหนึ่งหนูจะบอกว่าแชทส่วนตัวเด้งเข้าวันหนึ่งตกประมาณสองถึงห้าร้อยแชท แล้วแทบจะไม่ได้ตอบเลย สวัสดี สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดี สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้เราจะไปรัฐบาลไทยเม็ดสุดท้ายนะคะเม็ดสุดท้ายใครอยู่ในกลุ่มแล้วฟังให้ดีนะคะเลขธูปจุดเหมือนเดิมนะคะและลงให้ในกลุ่มก่อนเลขธูปจุดเหมือนเดิมและลงให้ในกลุ่มก่อน ลงให้ในกลุ่มก่อนไม่ว่าจะไลฟ์สดหรือไม่ไลฟ์สดในกลุ่มคุณได้แน่นอนคุณนั่งรอได้เลยตั้งแต่เวลาสองทุ่มของวันที่สิบห้าเป็นต้นไป คุณนั่งรอได้เลยมาหรือยังว่ามาหรือยังว่ามาหรือยังเติมเคไว้รอเลยค่ะเติมเครดิตไว้รอเลยค่ะ รอเลยค่ะเตรียมแทงเลยค่ะ นะคะอ่ะใครที่จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดไปแล้วไม่ใช่ไลน์ขายของนั่นคือเพจปลอมนะคะไลน์ของแท้นะคะจะอยู่ที่ คิว อาร์ code บนหัวไลฟ์สดเลยนะคะสแกนไปได้เลยหรือ แอด ไอ ดี แอดน้ำหนึ่งแปดแปดมีแอดนำหน้านะคะบัญชีหนึ่งมีบัญชีเดียวค่ะบัญชีบริษัทพิรดาเครื่องรางความรวยแปดแปดบริษัทหนึ่งไม่รับแทงหวยค่ะลูกค้าขายเครื่องรางขายของออนไลน์อย่างเดียวนะคะลูกค้าใคร ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยใครแคปหน้าจอแล้วนะคะขอให้รวยค่ะกดสี่มาเลย ใครแคปหน้าจอแล้วกดสี่มาค่ะขอให้รวยแบบรัวๆเลยนะคะก้าวเข้าสู่งวดที่เก้าค่ะลูกค้าก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปรวยเท่านั้นค่ะก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปรวยเท่านั้นค่ะ นะคะ ได้รับแหวนปู่แล้วสวยมากขอบคุณมากๆค่ะ ปัง งวดนี้สีเขียวเหนียวซับ หยกเขียวต้องมีเสื้อเขียวต้องมีถุงมาใส่เงินต้องมีเสียงต้องพร้อมกรีดใครไม่มีเสียงกรีดยามมาเอากล่องนี้มา เร็ว ใครไม่มีเสียงกรีดความน่ารักของลูกเพจหนึ่งไม่มีหนึ่งหนึ่งใช้คำว่าแบบนี้เลยดีกว่า หนึ่งไม่รู้ว่าอาจารย์ให้หวยท่านอื่นเจอแบบหนึ่งไหมหนึ่งเจอแบบนี้ค่ะ เขียนโน้ตมา และส่งมาแบบนี้ค่ะ หนึ่งชอบเจ็บคอและเสียงแหบกรีดเยอะ น้ำเต้าทองก็มา มีทั้งแบบหวานและแบบขม แล้วก็อันนี้จะเป็น ยาอม กำกึกเพียง
กำกึกเพียง
กำกึกเพียงอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ มะขามป้อมแก้ไอแก้เจ็บคอไม่มีลูกค้าที่ไหน ไม่มีลูกเพจใครสายเปย์เท่าหนึ่งอีกแล้ววันวันรับพัสดุ ผลไม้เอ่ยขนมเอ่ยปลาร้าเอ่ยปลาจ่อมเอ่ยข้าวหลามเอ่ยข้าวโพดเอ่ยโอ้โห ไม่ต้องซื้อกับข้าวค่ะ ล่าสุดทุเรียนไปส่งที่บ้านเดอะเบสค่ะ ทุเรียนค่ะ ลูกค้าส่งให้แบบนี้ นี่คือความเมตตาที่แม่แม่มีให้หนู หนู สุดแล้วแม่ วันวันวันหนึ่งในแต่ละวันนี่หนูต้องนั่งดูว่าอะไรมาส่งกูจะกินอะไรดีอยากกินแค่พูดว่าอยากกินปลาร้าสับเท่านั้นแหละค่ะปลาร้าสับก็จะลอยมาที่บ้าน รับบทเป็นดาราท่านหนึ่ง อยากกินอะไรได้หมดเลย
ไหนนะที่ส่งมา
เนาะ แต่ส่งมาแต่ละอย่างบอกเลยว่าอร่อยทุกอย่างค่ะแต่ถ้าถามว่าหนูได้กินไหม ก็ <laughs> หนูก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อะค่ะ ส่วนใหญ่ก็ พวกแบบ
ใครอะ
หน้าด้านน้องเดี๋ยวมาถามนี่ว่าใครอะ ส่วนใหญ่ก็แถวนี้แหละค่ะกระเทยแก่ๆมันก็นั่งแดกของมันไป เดี๋ยวนี้พนักงานก็ไม่ค่อยได้ถามนะคะแรกๆก็จะมีถามว่าบอสคะมีคนส่งของมาให้ค่ะเอ่อบอสจะกินไหมคะนั่นนี่ไหมหนูขอกินได้ไหมเดี๋ยวนี้ไม่นะคะพอส่งมาปั๊บแกะแล้วก็แดกเลยค่ะ แดกเลย ก็เลยเป็นไซส์อยากจะหันกล้องแพลนกล้องไปให้ดู พนักงานอยู่ไหน
อืมชาร์จแค่สอง
อืมกูก็จะเป็นการทำร้ายพนักงานกูเกินไป คนมีบุญ จริงๆแล้วว่าหนูมีบุญที่ได้มาเจอพวกแม่จริงๆนะ หนูมีบุญแม่หนูทานข้าวยังหนึ่งยังไม่ได้กินเลยค่ะ เออใช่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 กำกึกเพียงใช่ใช่พิมพ์ถูกเลยมันคืออะไรไม่รู้อะ ขอบคุณมากๆนะคะ มา เอามากินเราจะกินโชว์ลูกเพจบ้างทีนี้ เอามา มาสิ ประจบมา ที่อยู่กันสี่ทุ่มอย่าคิดว่าจะนั่งคุยด้วยยันสี่ทุ่มนะคะจะกินให้ดูค่ะ ดู ดู เบิ่ง น้ำลายแตกลูกค้า ประจอมอือหือ อือหือ อีพ่ออีแม่เว้ย ดี
เก้าศูนย์เจ็ด
อะไรอ่ะ
เจ็ดพันละ จะเจ็ดพันละ
ลูกค้าดูนี่ลูกค้าดูนี่ อือหือ ของมัก เยอะมากแม่น้ำลายแตกตามขอโทษค่ะ <laughs> จริงๆแล้วแทงในเว็บจะทันนะคะ แทงในเว็บจะทัน <laughs> ลูกค้าบอกหิวเลย ออกไปแล้ว สามพัน คนไม่ได้ไปไหนนะคะ ไปซื้อมะม่วง มีแห้ง เห็นกินแล้วหิวเลย ลูกค้าค่ะ ใครทักไลน์มาแล้วรอแอดมินตอบนะคะ แอดมินกำลังไล่ตอบนะคะ